สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกและผู้ที่สนใจทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการรีวิวปืน วันนี้ผมมีปืน มานำเสนอเพื่อนสมาชิกและผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ผมมี ปืนจากค่าย Taurus นะครับ จากค่าย Taurus เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ ก่อนที่จะทำการรีวิวขออนุญาตตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับในแมกกาซีนนะฮะแล้วก็ เช็ค ค้างสไลด์นะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะฮะ ไม่มีกระสุนนะครับ ขออนุญาตทำการเหนี่ยวไกหนึ่งครั้ง โอเค อีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะฮะและผู้ที่สนใจ ในการรีวิวปืนของช่อง นะครับของเรานะฮะ ทางช่องของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางนะเป็นผู้รีวิวนะครับตัวปืนเท่านั้นนะครับไม่ได้จัดจำหน่ายหรือเชิญชวน นะให้เพื่อนสมาชิกหรือ ท่านที่สนใจนะครับ มาซื้อนะครับเพราะนั้นถ้าท่านสนใจท่านก็ติดต่อสอบถามที่ร้านปืน นะครับที่เราจะ ลงในท้ายคลิปนะครับก็คือที่จะ ขอบคุณในความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนนะครับ ปืนที่ทำการรีวิวทุกกระบอกอีกครั้งนะครับเป็นปืนถูกต้องตามกฎหมาย มีทะเบียนนะฮะถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจจะต้องมีใบอนุญาตป.3 จากทางราชการเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับต้องมีใบอนุญาตป.3 จากทางราชการเท่านั้น และผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางร้าน ปืนได้เลยนะครับที่วังบุรพาเดี๋ยวผมแจ้งชื่อร้านไว้ในท้ายคลิปอีกครั้งนะครับผม โอเคครับ ปืนกระบอกนี้นะฮะเป็นปืนขนาด 9 มิลลิเมตรจากค่าย Taurus นะครับรุ่น PT 609 PRO นะครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันนะฮะ นี่ติดมีรางนะฮะ ติดเลเซอร์ได้นะครับ เป็นปืนจากค่าย Taurus ประเทศบราซิลนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ โครงเป็นโพลิเมอร์นะครับ ลำกล้อง นะฮะตัวลำกล้องแล้วก็ตัว สไลด์เนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ จะมีปุ่มอยู่ด้านฝั่งซ้าย3ปุ่มนะครับ อันนี้ปุ่มสำหรับ ปลดสไลด์นะครับ อันนี้ค้างสไลด์นะฮะและปุ่มนี้ก็คือ safety นะครับ สวยงามครับ ตรงด้ามก็จะมีโลโก้ Taurus นะฮะ อันนี้ตัว grip นะครับด้ามปืนก็จะมี grip กันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะฮะก็จะมีตอกรหัสเรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งขวาครับ น้ำหนักดีนะฮะ ไม่หนักมากเกินไปแล้วก็ไม่เบานะครับน้ำหนักดี ตรงลาย checker นะครับ ตัวร่องค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ สังเกตนะฮะเซาะร่องมาค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับจะทำให้ ขึ้นสไลด์ได้ง่ายนะครับ ขึ้นสไลด์ง่ายมากนะครับออกแรงนิดเดียว สุภาพสตรีก็ขึ้นได้ง่ายนะครับ มีโมเดลปืนนะครับ แล้วก็ เลเซอร์ตรงนี้นะฮะ Taurus นะครับ Made in Brazil รุ่น PT 609 Pro นะครับ ขนาด 9 มิลลิเมตรพารานะครับ วันนี้ก็จะ มีเลเซอร์อยู่ตรงลำกล้องด้วยนะครับ ลำกล้องนะฮะจะเป็นขนาด 3 นิ้วนะฮะ ปืนกระบอกนี้นะครับ PT 609 Pro ลำกล้องขนาด 3 นิ้วเป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตค้างสไลด์ 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองตรวจสอบกัน จากด้านนี้ถึงนี่นะครับ ลำกล้อง 3 นิ้วเป็นสแตนเลสผสมเหล็กนะครับ แต่ว่าไอตัว สไลด์เนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ โอเคนะครับ ระบบการทำงานของปืนรุ่นนี้นะฮะ จะมีระบบการยิง ได้ 2 แบบก็คือยิงแบบ Single Action นะครับก็คือขึ้นลำแล้วก็ยิงนะฮะ แล้วก็ Double Action ยิงได้2แบบนะครับ ระบบการทำงานนะฮะการยิงเป็นแบบเข็มพุ่งนะครับ ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายก็จะ เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะฮะก็จะมีตัวปลด สไลด์นะครับค้างสไลด์แล้วก็ safe อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่มีนะครับ ก็เอานิ้วหัวแม่มือของท่านดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปลดลงถึงจะเหนี่ยวไกได้ อีกครั้งนะครับ เอานิ้วหัวแม่มือนะฮะดันขึ้นนะครับ ไม่เหนี่ยวไกก็จะไม่ลั่นนะครับ โอเค เนี่ย ถ้าท่านจะทำความสะอาดนะครับท่านต้อง ทำการ ดึงสไลด์นะครับลง นะครับ แล้วก็ปลดนะค้างสไลด์ก่อนนะครับ ค้างสไลด์แล้วก็ปลดตรงนี้ลงนะครับ ปลดตรงนี้ลงถึงจะดึง นะฮะตัวสไลด์ออกแล้วก็เอาลำกล้องแล้วก็ guide rod มาทำความสะอาด นะครับหลังจากทำการยิงได้นะครับ แต่ว่าชุดนี้ผมจะไม่ได้ถอดให้ดูเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันค่อนข้างจะ ถอดยุ่งยากนิดนึงนะครับต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านไปศึกษา ผู้ที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามทางร้านก็ได้นะฮะถึงวิธีการอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ มันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม มันจะถอดยากนะครับไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าต้องปลดตรงนี้ลงแล้วก็ถอดสไลด์ออกนะครับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ถอดให้ดูนะฮะ ปลดสไลด์ ตัวไกนะฮะเป็น double action นะครับ อยู่ที่ประมาณ12ปอนด์นะครับส่วนไก ซิงเกิลนะครับจะอยู่ที่7ปอนด์นะครับ double นะฮะ12ปอนด์ ซิงเกิล7ปอนด์นะครับ ตัว magazine นะฮะ ตัวแม็กเนี่ยส้นเขาก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ ทำจากเหล็กนะฮะ magazine ทำจากเหล็กบรรจุได้ทั้งหมด13นัด นะครับ13นัด13บวก1นะครับแม็ก13แล้วก็ในรังเพลิงอีก1ก็เป็น13บวก1นะครับ ตัวศูนย์หน้านะครับ ของเจ้าตัว Taurus PT609 PRO เนี่ยนะฮะ ศูนย์หน้าจะเป็นแท่งนะครับ ศูนย์หลังเป็นแท่งแต้มขาวนะฮะก็จะช่วยในการเล็งนะครับ จะช่วยในการเล็งได้ดีขึ้นนะครับ แต้มขาวมาให้นะฮะ มาดูฝั่งขวานะฮะ ลืมแจ้งฮะตัวปืนเนี่ยจะมีแมกกาซีน ติดกับตัวปืนมา1นะครับแล้วทางร้านเขาก็จะแถมให้อีก1นะครับเพราะนั้นท่านก็จะได้2แม็กนะครับสำหรับของเจ้าตัว PT609 Pro นี้นะครับ กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจล็อกนะครับ ล็อกสไลด์นะฮะเดี๋ยวผมเปิด เป็นปืนใหม่หน้าร้านก็จะยากนิดนึงนะครับแกะยาก ปกติถ้าเรา นะฮะดึงสไลด์ นะครับมันก็จะขึ้นลำได้นะฮะแต่ถ้าเราใช้กุญแจนะครับ สวมนะเสียบเข้าไป แล้วหมุนด้านขวานะครับ หมุนด้านขวาเบาๆนะฮะ มันจะขึ้นไม่ได้นะครับสไลด์มันจะล็อกนะครับ หมุนซ้ายเปิดเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะลึกๆหมุนขวา ขออนุญาตนะฮะ ต้องบิด ขออีกครั้ง เสียบเข้าไปนะฮะเสียบให้ลึกนะครับ บิดขวา ให้มันดังแกรกนะฮะ นี่ฮะล็อกละ นะครับเมื่อกี้ผมบิดไม่สุดนะครับถ้าบิดไม่สุด สไลด์ก็จะขึ้นได้นะฮะเวลาท่านดึง ตัว checker นะครับ สไลด์ก็จะค้างเห็นไหม อันนี้ก็ปลอดภัยนะครับไกก็ไม่ลั่นด้วยนะครับ ก็เก็บนะเก็บที่บ้านเก็บ ห่างจากนะมือเด็กอะไรเงี้ยก็จะปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คือระบบ safety ของเขาเนี่ยขึ้นไก2ชั้นนั่นก็ได้นะครับ ขึ้นไกกันนะฮะกันลั่นแล้วก็สไลด์ ล็อกเรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับ ถ้าท่านทำการยิงก็ใช้กุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะฮะเสียบให้ลึกนะครับ บิดมาด้านซ้ายนะฮะท่านก็จะ ขึ้นลำได้ขึ้นสไลด์ได้นะครับ ค้างสไลด์นะฮะ โอเค น้ำหนักดีครับ สวยงามนะครับ ผู้ที่มีใบอนุญาตป.3 นะครับเรียบร้อยแล้วก็มองหาปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับสีทูโทนนะครับเป็นเทากับดำนะฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามร้านปืนได้เลยนะครับ ตามรายละเอียดที่เราลงไว้ นะข้างล่างคลิปนะครับ เหมือนเดิมครับสุดท้ายนะฮะ ขออนุญาต แจ้ง คะแนนนะครับตัว Taurus PT609 PRO ไว้นะครับคะแนนอยู่ที่ 54K นะครับหรือ 54 ใบเทา นะครับผู้ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามหน้าร้านได้เลยนะครับ โอเคครับ โอเคสุดท้ายนะครับ ขอขอบพระคุณ ร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนลนะครับและร้านปืนเนรมิต ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนครั้งนี้ด้วย นะครับขอบคุณมากครับ ฝากผู้สมาชิกและผู้ที่สนใจนะครับ ในตัว อาวุธนะครับ เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะฮะหรือเพื่อการกีฬาและสันทนาการนะครับกดไลค์กดติดตาม Subscribe นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ